ทงมันนะ
ไม่ใช่แหละแนวใส่หอยมันน่ะแพงมันน่ะเบี้ยมา อันนี้ของให้หลดจะหน้า
กำลัง รับของตอนของฝากกันอยู่พี่น้องเลย กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สบายด
สบาย
สุขุสุข
ีพ่อแม่พี่
ดีพ่อแม่พี่
คนเนาะ
น้องถูกหมองถูกบอนโอ้ย
น้อง มาอยู่ซ่องสาวรจนาพี่น้องเอ้ย
FC ที่น่าหักทุกท่านเนาะ
มาอยู่ซ่องสาวรจนามื้อนี้
วันนี้สาวโบกับสามีมาเยี่ยม ยามถามข่าวว่าเป็นจังไดวะ
ถูกขาไปเด็กเงือตีนีพวกี
เป็นตาส รอดบ่คือบ่รอดบ่ซะ
บริจะใส่
อันนี้หมอบ่แม่นหมอน้ำหวานดอกพี่น้อง นะโอ้ยลูกกู
ก็
บ่แม่นเกือบ
ลูกไปตกเตียง
จะมาตก
ตกเตียง
เกือบลูกตกเตียงพี่น้องเอ้ย
เตียง
หมอน้ำฮ้อน ยาดีกระเพาะอันนี้ บ่แม่นกระเพาะรักเธอเด้อพี่น้องเอ้ยกระเพาะอันกระเพาะลำไส้
มื้อนี้ก็มาเยี่ยม
ของฝาก
สาวรจนาพี่น้องเอ้ยเอาเพชรหวานเพชรสะขาดมาให้สาวรจนา
ของฝาก เพชรฆาตมาให้เสี่ยวจุมันขีดจังได้แหละ
เอามาให้อีเสี่ยวต้มยันอีเสี่ยวตายพี่น้องเอ้ย จังหน่อย
เอาเพชรฆาตผมมาให้เสี่ยว
แมน จังหน่อยมันสีอัน
กับนุ่มเนาะนุ่มชาโบเอามาฝาก
บ่แม่นนมซาโบพี่น้องเอ้ย
แซ่บบ่ นุ่มแลกตัวช่วย
นม เล็กก็ซอยพี่น้อง
ชาโบซื้อ
นมซาโบ
ถ้านมซาโบน่ะ
มาฝาก
บ่กินเด้พี่น้องเอ้ย
กับอันมีของมาฝากเลยพี่น้อง เป็นเสี่ยวบ่ใส่ต่าง เอาต่างมาฝาก
เอาต่างมาฝากปั้นกันใส่พี่น้อง
ตุ้มหู ต่างหรือว่าตุ้มหูได้เองนะพี่น้อง
ของง่ายๆคือต่าง
ตุ่มหูพี่น้อง
ก็ว่าให้ป้าชอนใส่น้ำ
เอาไปซ้อนใส่น้ำไปซ้อนบ่ใส่
ใส่ในปลาเม
ใส่ยังมันหนักหู
อันนี้คือบ่มีไผใส่เนาะ
เอาไว้เลยนะ
เฮาใส่เอง
แม่น งามสิ
เอาคักพี่น้องว่าบ่มีไผใส่
โน่นล่ะ
เฮา
มื้อนี้มา
ใส่เองครับเป็นกระเทย
ยังบ่มีหยังสู่เพิ่นกินซ้ำพี่น้องเอ้ยมีแต่
หอนเนาะ
เนี่ย
กบถ้ามีว่ากบเฮาก็เอาลงวัด
กินกบพี่น้องเอ้ย
คันบ่ คันไปซื้อตามมาเองก็สิอยากนำโตเดี๋ยวนี้นะ
แม่นความ
อยากก็กินนั่นแหละ
ก็ ห่วยตายคันเองมึงหามกูลงส่งโรงพยาบาลอีกรอบโลด
กินได้ไหมนี่กินบ่นี่
มึงก็บ่ต้องกิน
มันบอกมีชิ
อยากนะเดี๋ยวนี้
ก็มีประเด็นมาตำกินเองเลย
เอาบ่บ่เล่นนะซะ โหบ่เล่นนะเขาเจ้า
อุ้ย
โตสิไปซื้อบ่
คนนี้
บ่
อันนี้อันประเด็นตำกินเองว่ะ
บ่มี
ปลาแดกมันบ่แซ่บยังวะ
รจนาสิอยากน้ำนะเฮ้ยเมื่อได้กิน ดูต้นนางกลืนน้ำลายออกๆนำ นางกินน้ำบ่ได้
ปลาแดกเบิ่งบ่ได้ซื้อปลาแดกปรุงมา
เอามากระทินแก่มาตามมาหุงกินก่อน
เอง แม่นเอา
ใส่อะไรไม่เสไม่เสือนะ
จักไม่เสียกันยังไงไปหามาดูล่ะ
ว่าขึ้นไหมา มาขึ้นไห
นั่นเด้บักหลาสิตกได้ทำขึ้นให้
นางสิอยากน้ำบัดนี้แล้วเขาตำมาหุง
บ่ได้ตำอยู่นี่
นางสิอดได้
เออหิวแต่ข้าวพี่น้องเอ้ย
อดได้
บ่ได้ตำอยู่นี่พี่น้องเอ้ย
หิวแต่ข้าวเดี๋ยวกินได้แต่ข้าวต้ม
อดได้
สิมาตำกินอยู่เฮือนยันบ่ซาโรจนาอยาก
อดได้ เป็นเขาขายดี
มาเยี่ยมยามถามข่าวเบิ่งนางพี่น้องเอ้ยนางก็เป็นมาหลายมื้อแล้วเนาะแต่ว่า
หุ่น
ซาโบก็บ่ได้มาเยี่ยมเนาะ
หุ่นกำลังเริ่มดี
ซาโบก็ยากพี่น้องเอ้ย
หุ่นกำลังเริ่มดี
หุ่นเพิ่นดีแล้วเพิ่นสิตายแล้วพี่น้องเอ้ยเพิ่นบ่ได้กินหยังนำหมู่เพิ่นกินข้าวต้มมื้อละบ่วงสองบ่วงจ้ะพี่น้อง
เฮ้ย อัน อาการดีขึ้นอยู่แต่ว่าก็ยังบ่มีแห้งเนาะเพราะเราบ่ได้กินข้าวเหนียวลูกข้าวเหนียวเด้อพี่น้อง ลูกข้าวเหนียวไปกินข้าวเจ้า <laughs> บ่หึดเลยบ่สู้
ข้าวเจ้าหรือข้าวต้ม
ข้าวเจ้าต้ม
ข้าวเจ้าต้ม
บ่ได้หุงหุงก็แข็ง
หุงกินก็บ่ได้อืม
มันแข็งแล้วมันแน่นเนาะ
ต้องต้ม
กินก็บ่ได้ต้องต้มกินเพราะว่าหมอเพิ่นว่าให้ต้มกินเด้อเพิ่นว่า
ขึ้นกะ ขึ้นเอาหมักกระทิ้งแก่เด็ก
กินน้ำร้อนน้ำอุ่นไปนำพี่น้องเอ้ยกินยาหลวงแหน่ยาพื้นบ้านเฮาแหน่ ก็ใกล้แล้วแหละใกล้สิเซาแล้วแหละพี่น้องบ่แม่น
บอกกันเดียวกัน
บ่แม่นใกล้สิบ่แม่นใกล้สิอันนั้นดอกพี่น้องใกล้สิเซา
คือบ่เห็นสามีว่ะ
หลักกินหมากกะทินอยู่พุ่นแหละ
กินมะกะทินพี่น้องเอ้ย
ข้างๆอันนั้นก็ยาดีกระเพาะคือกันเด้
ดีกระเพาะของกัน
หัว
เดี๋ยวสิบัดเมื่อสิเอาอันมะกะทินซาลดจะหน้ามาตำบักหุ่งพี่น้องเอ้ย
เศร้าซะก่อน เดี๋ยวประชุมกัน
พ่อแม่น่ะอดบ่ได้
ตำ ตำแซ่บๆเลย
กระเพาะเศร้ากระเพาะแล้วกันกินอีกพี่น้องเอ้ย
เอ็งเศร้าเลยเอ็งสิไปซุ่ม
บ่แม่นเศร้าแบบว่ามันบ่ขึ้นแล้วก็กินอีกพี่น้องเอ้ย
เอ็งอยากเอ็งรู้สึกว่าเอ็งอยาก ซุ่มซุ่ม
อยากกิน
อยากกินซุ่ม
ซุ่ม โทษเด้อพี่น้อง
ตำแล้วก็เอาข้าวปุ้นเลยข้าวปุ้นยุบฟ้า
อยากกินตำซุ่ม แต่ตอนนี้สุขภาพของนางบ่อำนวยพี่น้อง
นี่ก็ มีแห้งยาวๆคิดไปกันเลย <laughs> อยากแห้ง
ให้นางเศร้าซะก่อนจังซุ่มพี่น้อง
ขอบคุณ FC เนาะที่เป็นห่วงคอมเมนต์เข้ามาให้กำลังใจเนาะพี่น้องขอบคุณหลายๆเนาะแต่รจนาก็อาการดีขึ้นแล้ว ก็ยังแต่กิน บ่ได้หั้นแหละ แต่เรื่องเจ็บเรื่องปวดก็บ่ได้เจ็บแล้ว เหลือแต่กินอย่างเดียวห่วงแต่เรื่องกินตอน
คือแต่อยากกินนั่นอยากกินนี่บ่
แม่
คือหาแต่แนวกินว่าซะพี่น้องเอ้ยนอนอยู่ในเตียงนี่ก็พลิกซ้ายพลิกขวา
งัวมึงเบย
งัวเขาเป็นไงงัวเองอยู่หน้าพุ่น
อืม
พลิกซ้ายพลิกขวาคือหาแนวกินอยากอันนั้นอยากอันนี้อยู่ว่าซะพี่น้อง
แกงหน่อไม้ก็คือสิแซ่บขั้นตอนบ่เป็นน่ะคือว่าบ่ได้อยากได้แกงหน่อไม้น่ะ
อืมแม่นแล้วห้องได้กิน
เดี๋ยวเองเช้าสิพาไปหาหน่อไม้ไหลไปบ่
ไป
หาทางใด
ผ่านไปเอาคอย
ไปไป
ไปเอากอยนะ
เอาหน่อไม้ไหล
ก้อยลายเบย
นี่
เองว่าสิไปเอาก้อยคือกัน
บ่
เอาคอยมาเถอะ บ่เกิน
มันเป็นตาหมวนแท้เฮ้ยเศร้าซ้อนอยากไปนี่
มึงอย่าลืมเด้อ มึงอย่าลืมเด้อมึงอย่าลืมกูได้กูจะไปเอาก้อยนำ
โอ้ย มาสิ เออบ่ลืมดอกนะ
อยู่ไสบ้านตาวีนะ
คำแห้งแล้ว
บ้านคำแหง
หน่อไม้ก็
บัดนี้แล้วพี่น้องเอ้ยแม่ได้ก้อยมาเห็ด
หน่อไม้แล้วก็ บ่แม่นใกล้เฮาอันนั้นใกล้แบบว่า
จะเทิงบ่ได้เพิ่นสิเศร้าเศร้าไว้ทอดหน่อไม้สิเบิดก่อนได้จังหน่อย
จัก
หน่อ
จัก
เนาะพี่น้อง
ไม้น่ะบ่เบิดดอกเฮ้ย
ก้อยก็สิหมดไปจ้าพี่น้องเอ้ย
แต่ว่าไปนั่นชำหน่อไม้ชำตาช่องตานะพอได้มากินนั่นได้
อืม
ก้อยน่ะก็หลายอยู่เอาอย่าแต่ขี้คร้านเฮ็ดพี่น้องเอ้ย
บ่ได้ขี้ข้านจังดีพี่น้อง
เอาเห็ดใส่ห่อข้าวหั้นนะ
แม่น พี่กายนี่ก็เอามาเฮ็ดทั้งได้ขายพร้อมแหละผู้ใดดูเฮ็ดก็ได้ขาย
เนาะ อืม
ไปเป็นยาวีแล้วจกแล้วถือเอาถือนะ
อืม จักสิแส่ใส่มันต้องแส่
ย่าโทรมาว่า อันนั้นบ่มาเอากล้วยบ่ว่าซั่นมันขึ้น
หมอโล
ใส่ในมาโลบ่
คูณ ก็ซ้ำแล้ว
หมอ
เอาก็ได้
เออ
มันเดี๋ยวสิเหยียบได้บัด
อันนั้นน่ะให้น่ะก็ได้
อันบ้านยายเฮ็ดน่ะเรา
ให้มังกรน่ะ
เวลาสิเหยียบได้
มาหากระจกออกมา
ใส่ตะกร้าเครื่องค่ะเด้
เว้ยใส่อันนั้นก็ได้กระสอบ
ยกเอา
เองเหยียบมันจะเหยียบใส่กระสอบเองบ่ได้เหยียบมันจะเทื่อได้
เหยียบใส่กระสอบ
ย่าเองน่ะมีแต่ล้างเอา
ละ
บ่ต้องเหยียบบ่
เราบ่เหยียบเรามีแต่ล้างล้าง
บ่อ่อน
อืม
จนน้ำใส
บ่อ่อน
ล้างจนน้ำใส
มันอ่อนเด้อเฮ้ย
บ่อ่อนบ่นิ่มบ่เหนียวเพราะ
มันกระถามันเน่ามันก็อ่อนสั่นแล้วมันเน่า
มันบ่คือเหยียบมันบ่นุ่มบ่
เว้าเรื่องก้อย
ซุมเองเห็ดนั่น
นวลบ่
ใครเคยกินก้อย
บ่ได้ยากให้มันเน่าของซุมเองเห็ดน่ะ แบบเหนียวนี่เหนียว
บ่
อ่ะ
โอ้
เหยียบอย่างเดียว เหยียบใส่กระสอบ
เหยียบเช้าเหยียบแรง
แป๊บเดียวก็ได้กินคนเดียว
3 คืน
ก้อยก็หลายอยู่
อืม
3 คืนเอาขึ้นโลกเอง
อืม
เดี๋ยว
เหยียบ
ฟังเบิ่งก่อน
เอาขึ้นจนบ่อยากทันเห็ดคายน่ะ
ให้ อาการดีขึ้นก่อนแม่พี่น้องเอ้ยไปบ้านเพิ่นเมืองถ่านซ้ำบ้านใหญ่ซ้ำพี่น้องเอ้ยแนวตาบ่เห็นก็หลายกันเด้อ
อืม บ่
เขาสั่งเด้อ
แม่นั่นแหละ
แต่ละเทื่อนะอาม่านั่นขาย เห็ดน้ำบ่ทัน ผู้ละ10 โล
โอ้
ผู้ละ10 โลผู้5 6 7 โล
ก้อยนะ
ผู้ละ 15 โล
อืม โควิดเนี่ยนี่เขาสิให้เราไปติเฮ้ย
เฮ็ดแซ่บ โอ้ยเมืองเดียวกับเฮา
หากบ้านเฮาน่ะบ่มีผู้ซื้อดอกบังคับอะ
มาเฮือนเฮียคงกันเด้ก็จะมาฝากขายบ่หลายใกล้สิเบิดเลยนะ
เออ
บ้านเฮาน่ะมีแต่สิแบ่งกันกินเถอะ อาลี
เฮาก็บ่ขายบ้านเฮาก็บ่ขายบ้านอื่นติ
แม่น เลาะไปขายก้อยซาเมสิไปหาขายก้อยพี่น้อง
กร่อย
ขายก้อย
อะไรที่
ถุง 5,000กีบ 5,000กีบบ่
หาเงินได้อันนั้นเฮ็ด แม่น ถุง5,000กีบหนึ่งได้
อืม
จำปั้นหนึ่งปั้นหนึ่ง5,000กีบ
โลละ35 บาท
อืม
อันนั้น
สามีขายอยู่
ปีกายนี่
อำเภอชนุมานเนาะพี่น้อง เมื่อก่อนไปอยู่กับลูกนะคะไปอยู่กับเอื้อยเนาะไปอยู่กับพี่สาวเนาะ ไปหากอยขายพี่น้องเอ้ยพอได้ใส่พอได้ค่าขนมลูกไปโรงเรียน
หลายๆบ่ขายก้อย
กะ
หน่อไม้ไร่ก็ได้ขายได้เฮ้ย
พอได้ซื้อให้ลูกให้เต้ากินนี่แหละ
ปีกายปีวีเราขายได้หน่อไม้ไร่
เมื่อยไปเอาน่ะเวลาไปเอาน่ะเมื่อย
เขาเจ้าขายถุง10,000 10,000เนาะ
เหงาหนึ่งนี่เพื่อจะเอาออกมาได้พี่น้องเอ้ยจนจะตาย
เฮ้ยเหียกได้ยัง
จะละเครื่องกระสอบ
มักจกดึกโลก
ที่ได้ไม่แกเอาเสียมขุดเอา
เพียวิเราเห็นมักจกคือจึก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 ง่ายขึ้น
สิยากงั้นก้อยก็เอาไปลงตลาดวันอังคารน่ะน้ำไม่ไหลก็เอาไปลงค่ะ เนาะเฮ้ย
ไปใช้ดี ละละละเข้าไปละละ
อ้าวงัวเขาในเฮือนบัด
เพื่อจะเลือดแต่ขี่โคนผลออกมา ตัวหาย ตัวก็ละคอยไล่แล้วลูกมันชีอะนะมันชีพละมันชีลบ มันจะเขาไปยังแหละ
เกลือขี้ดินนี่ได้แล้วเมื่อไหร่
อย่ามันก็
อย่านางคักแล้วลูกเอ้ย
มันบ่ได้เปื้อน
หัวแล้วสิแลนนะ
งัวสิโคมเจ้านะ
มันสิโคมมันเดี๋ยวขอบใจสาวเมย์และก็สาวโบที่มาเยี่ยมเยือนถามข่าวเนาะพี่น้อง
งัว
แต่รจนาก็บ่ได้ไปถ่ายคลิปจังได๋ดอกพี่น้องก็อยู่ในแหละซื่อๆเลยเฮ็ดเสลอเสล
นอนอยู่กำอยู่พี่น้อง
นอนพี่น้อง
สามีแห้งเต็กพี่น้องเอ้ย2 เดือน 2 เดือนเลยพี่น้องบ่ได้ลงคลิป
สาวโรจนาตอนนี้นะนอนอยู่กำพี่น้องเอ้ยกินน้ำหอม
กินหอนเลย
ไปใส่
บ่ได้ลงคลิปแล้วพี่น้องเอ้ยสามีน่ะ
เป็นยังเฮ้ย
เออเออเออตำลาลาอะไรไม่ล่ะมันสิตำขากล้องแม่
บ่เป็นยังจะไม่ลงขีดซะเม
ถูกแห้งพี่น้องเอ้ย
โอ้ยสามี บ่มีเงินเติมเน็ตแล้วพี่น้องเอ้ย
สับจางเลยล่ะ
สับจ้างพี่น้องเอ้ย
เป็นโรคซะเมก็ดีโรคสับจ้างพี่น้อง
อดเอา มันต้องผ่านไปได้เนาะ
พ่อบางทีก็เฮ้ยนะ
ช่วงนี้ มันสับจาง
เอา
หมดไปหาหยัง
ท่อก็สู ท่ออะไรกัน
ไปซื้อให้มือได้มา
ท่อแล้วก็ ผักแล้วก็สู
เฮ้ยโทษคิดละเฮีย นอนมือไก่นะพาพี่น้องเอ้ย
สิเป็นเดือนเลยพี่น้องเอ้ยบ่ได้ลงคลิปลง
อดเอา
บ่คลิปก็ได้
เขาเฮามาก็ใกล้สิเอาควง
ไปไสก็บ่ได้พี่น้องเอ้ยโควิดไม่แห้งเดียวนี่อยู่ทางนี่ก็ใกล้เข้ามานับมื้อนับใกล้เข้ามาพี่น้องเอ้ย
เฮ้ยกินบอกว่ามันกินเลย มันเห็นน้ำโตนะ อดเอานะพี่น้องเจ้าเราคลิปนี้ก็สรุจนาคืออำลาพระจากแล้วเนาะพี่น้องขอบใจสามีสาวบูหลายๆเนาะ แล้วก็ขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนที่คอยเป็นห่วงเนาะโอ้ยฐานังกระยาดอกงามดอกพี่น้องเอ้ยเป็นอะไรแหละ
การนั่ง
อันแบบกันเองกันเองเนาะ
ขอขอบพระคุณ FC แล้วก็พ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนที่คอยเป็นห่วงให้กำลังใจเนาะ แล้วก็คลิปนี้ก็
อย่าลืม
บ๊ายบายพี่น้อง
ติดตาม อันฝากติดตามช่องซาโบฝั่งลาวเลยเด้อพี่น้องแล้วก็
ฝากช่อง ฝากติดตามช่องซาโบฝั่งลาวแล้วก็
เมสาวลาว
เมชาวลาวหน่อยเด้อเมชาวลาวหน่อยเด้อพี่น้อง
ขอบพระคุณ
ค่ะมาเป็น
ขอบคุณล่วง
ล่วงหน้าเนาะ
แรงเชียร์กำลังใจ
หน้าเนาะ แล้วก็
ให้ซาโบกับซาเม
ช่อง
ขอบคุณ
เด้อพี่
รจนาชาวลาว
หลายๆ
น้อง
นำเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สบายดี
ก็ติดตามให้ทีมงานหน่อยสบายดีพี่น้อง
บ๊ายบายปิดดูเถา
ฝากในเด้อพี่น้องฝากเนื้อฝากโต
เถากูก็จักสิไปทางใด กู